ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาสัมภาษณ์ เบิกทรัพย์นาคีนะครับผมเพราะว่ามี เอฟ ซี บางท่านนะครับได้โชคได้ลาภนะครับเนาะถูกหมายเลขกุญแจนะครับผม ครับที่ลงท้ายด้วยสามศูนย์แปดนะครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมวันนี้เบิกทรัพย์จะมาเล่า เรื่องเด็ดๆอะไรเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับหรือว่าจะมีแนวทางต่องวดไหมยังไงเดี๋ยวเรามา ฟังจากเบิกทรัพย์ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ เบิกทรัพย์
ค่ะ สวัสดีนาคีเนาะค่ะ กะเลขงวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะกะไปเน้นที่ว่าทะเบียนรถเจ็ดสองศูนย์กับความฝัน
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้กะ มันออกกุญแจรถเนาะค่ะเนาะกุญแจรถที่ออกมาใหม่
แม่นค่ะ
เขาเจ้าว่าอั่นเขาก็ซื้อกุญแจกันน่ะตัวว่าซั่น เลขศูนย์มันหลายเลยบ่มักก็เลยได้บ่หลายพี่น้อง
ค่ะ
สามศูนย์สาม ศูนย์แปดเนาะค่ะสามศูนย์สามศูนย์แปดเนาะ ค่ะ มันออกเลขกุญแจรถนะคะ เพราะว่าได้รถมาใหม่
เอาเข้ามาใกล้ๆแหน่ค่ะ บ่ บ่เห็นค่ะ
เห็นบ่
ค่ะ
ตัวน้อย
แม่นค่ะ
สามศูนย์สามศูนย์แปด
ค่ะ ค่ะ ๆ เห็นแล้วค่ะ
ค่ะเมื่อนี้ก็สวัสดีสุผู้สุคนเนาะค่ะ เขามาแล้วก็ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
ค่ะ กล้องนี้นำค่ะ เถิบมาอีกค่ะ
เห็นบ่
ค่ะ เห็นแล้วค่ะ
สามศูนย์เนาะค่ะ
ค่ะ
ทางช่องก็เสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ค่ะ พิจารณาก่อนซื้อเด้อค่ะเมื่อนี้ค่ะ หลังจากที่ เลขออกแล้วเมื่อวานนี่เบิกทรัพย์ก็ได้บ่หลายดอก เพราะว่าอันบ่มักเลขติดศูนย์ปานใดเนาะ
ค่ะ
ก็เมื่อคืนนอนไปก็ฝันอยู่ ฝันว่าอันไปอุ้มพระพิฆเนศ กับอุ้มองค์ปู่องค์ย่า อุ้มเมื่อบ้านค่ะ แต่ว่าไปจับฤาษีฤาษีพอแตก พอฤาษีแตกแล้วเบิกทรัพย์ก็เลยดึกเข้าป่าเนาะเมื่อคืนนี่ก็เลยเอาแต่องค์ที่ดีๆเนาะ คือองค์ที่บ่แตกเข้าไปค่ะ ก็เลยอุ้มกลับบ้าน แต่ว่าในคลิปนี้ก็ บ่ทันฝันเป็นตัวหรอกค่ะ กับงวด มื้อสิออกเนาะงวดที่แล้วนะฝันเพิ่นมาให้เลขเก้าเจ็ดหนึ่งมื้อสุดท้าย ลืมหันหัวให้พี่น้องคันแม่นหันหัวก็สิถูกอยู่ ลืมข้าวต่อไปนี่คันติดเลขเก้าแอดสิขออนุญาตหันหัวเป็นเลขหกเด้อค่ะ เพราะว่ามันตัวเดียวกันเนาะนาคี
แม่นค่ะ
เก้าหนึ่งเจ็ดโอ้เก้าเจ็ดหนึ่งเพิ่นให้นะคันแม่นแอดมินกลับหัวเป็นเก้า เป็นหกเจ็ดเก้าบ่
หลักฐาน
บ่แม่นบ่แม่นอันนี้ค่ะมันมีอีกอันหนึ่ง
สามศูนย์แปด อืม
โอ้อันนี้เลขกุญแจ
อืม
ค่ะ เพิ่นให้มามือสุดท้ายนะเก้าเจ็ดหนึ่ง ค่ะคันแม่นหันหัวเป็นหกเจ็ดหนึ่งนี่พอดีพอดีพี่น้อง แต่ว่าต่อไปนี่สิหันหัวให้ เพิ่นมาย้ำมือสุดท้ายเก้าเจ็ดหนึ่งเพิ่นว่า แอดมินก็ลืมหันหัวเนาะนาคี
ค่ะ
บาทนี้เลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันสิหันหัวไปให้เนาะค่ะเนาะ ค่ะถ้าแม่นกลับหัวนี่ก็สิเข้าหกเจ็ดนี่บ่ได้กลับหัวพี่น้องเก้าเจ็ดก็นำเก้าเจ็ดโลดนะ ค่ะลืมไปว่ามันตัวเดียวกัน กับเลขกุญแจ สามศูนย์ สามศูนย์แปดนะคะ แล้วก็ยังทะเบียนรถคันใหม่นี่ กุญแจออกไปแล้วก็สิยังสามศูนย์แปดพี่น้อง กับตัวนี้ทะเบียนรถศูนย์เจ็ดสองศูนย์ ค่ะเบิกทรัพย์ก็ว่า ถ้าไม่ตัดออกตัวที่มันออกไปแล้วเนาะศูนย์เจ็ดก็ออกไปแล้วรถคันนี้มานมานเด้อค่ะ ออกทั้งกุญแจรถทั้งทะเบียนรถ ศูนย์เจ็ดก็ออกไปแล้วเขาก็ตัดถิ่มเนาะเขาก็เหลือเจ็ดสองงวดนี้ศูนย์บ่หนามากค่ะ สองศูนย์ก็ตัดถิ่มรถค่ะให้มันเหลือสามศูนย์แปด
เราก็ไม่แน่นะครับ
ฮะบ่แน่บ่โอปอ
งวดงวดก่อนก็ว่าศูนย์ไม่น่ามาก็มา
แม่นอยู่
เออ
ถ้าบ่คิดว่ามันออกศูนย์ไปทั้งบนทั้งล่างแล้ว
ครับ แล้วที่ฝันว่าพระพิฆเนศเป็นยังไงครับ
ก็อาจสิซื้อ ฝันว่าอั่นไปเก็บเอาพระพิฆเนศอยู่เทิงเรือนหลังเก่านี่ล่ะก็เลย จับเก็บเอาสิเอาเมื่อบ้านนะ มันอยู่บ้านหมู่ที่แรกมันอยู่บ้านหมู่ก็เลยไปเก็บเอา
อืม
เก็บเอาสิกลับบ้านแต่ว่าไปจับองค์ฤาษีฤาษีผะแตกมือเจ้าของนี่มือหนักไปจับจนแตกเบิดนะ
อืม
ก็เลยดึกถิ่มเข้าป่าเลยแตกแล้วบ่เอาเมื่อเลยว่ะ
ส่วนมากพระพิฆเนศเห็นพระพิฆเนศนี่สามห้านะครับจะออกมาเขียนสาม
ค่ะ แม่นบ่ อุ้มเอาเพิ่นก่อนหมู่ได้เลยค่ะแล้วก็มีองค์ปู่องค์ย่าก็
อืม
สามหานำเนาะ
ครับ
ค่ะนำเลขตัวเก่าเนี่ยพี่น้อง
อืม
โอปอประท้วงมาว่าสองศูนย์นำมาสั่น ก็บ่แน่เนาะเพราะว่าเลขมักออกตัวเก่าพี่น้อง เลขช่วงนี้ออกแบบปราบปราบเซียน ออกศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดมาออกศูนย์สามอีกพี่น้องก็บ่แน่งวดนี้อาจสิออกศูนย์สอง ของบ่มีหักเนาะค่ะเพิ่นหมุนอยู่พุ่นเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใด แต่ว่าเบิกทรัพย์สิเน้นตัวนี้ล่ะค่ะเจ็ดสองกับสามศูนย์แปดเด้อ สองตัวตัดเลนเอาเนาะค่ะสามศูนย์แปด คันบ่มักเลขศูนย์ก็ตัดออกให้มันเหลือสามแปด เป็นเลขกุญแจรถแล้วก็เลขทะเบียนรถนะคะทะเบียนรถนี่ตัดออกแล้วเน้นเจ็ดสอง เพราะว่ารถคันนี้ตั้งแต่ออกมาตั้งออกมาตั้งแต่ศูนย์เจ็ดแล้วก็มาออกศูนย์สามกุญแจรถค่ะ งวดนี้ทะเบียนโตเจ็ดสองบ่ทันออกก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะ ปีนี้เจ็ดมาเบิดปี ค่ะ เลขเจ็ดมาเบิดปี ปีนี้นะ เลขเจ็ดมาดูนะคะงวดนี้ แล้วก็เลขมักออกซ้ำเก่า ออกตัวเก่าค่ะ สังเกตได้เลยค่ะ เลขสิบ่ค่อยออกตัวใหม่ และเลขก็สิบ่มีเบิ่นค่ะงวดนี้ เลขสิบ่มีเบิ่นมาโดนแล้วค่ะ โอกาสออกเลขเบิ่นนี่ก็ยากเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เป็นแนวทางค่ะพ่อแม่พี่น้องชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเบิกทรัพย์สิมักตัวนี้แหละพี่น้อง มักทะเบียนรถนี่แหละ สิมักเจ็ดสองนี่แหละค่ะ วงกลมไปให้ ถือว่ารถคันนี้หมานพี่น้อง ตั้งแต่ออกมาเลขออกประจำเนาะโอปอ
อืม
เลขออกบ่เคยพลาดเนาะเลขหมาน ค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางเด้อค่ะ แอดมินกะเสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ งวดที่แล้วถ้าเกิดออกเก้าเจ็ดนี่เข้าหลายอาจารย์เนาะเพิ่นกลับลืมกลับหัวขึ้นให้ แต่ก็ตามคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันก็ถือว่าเขาเขาแบบบ่ยุติธรรมปานใด ค่ะ แอดมินก็สิตามให้คือเก่าค่ะ ค่ะ ในคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของเบิกทรัพย์นาคีนะครับ อันนี้ก็คือ อ่าลูกกุญแจนะครับป้ายกุญแจนะครับก็สามศูนย์สาม สามศูนย์แปดอาจจะไม่ชัดนะครับ อาจสะท้อนเนาะกราบขอโทษขออภัยครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังนะครับผมและขอขอบคุณเบิกทรัพย์นะครับที่มาให้แนวทาง นะครับผมต่องวดนะครับเนาะฝันเห็นพระพิฆเนศถือว่าโชคดีนะครับผม ครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ